เสียงปรบมือกับนักพากย์เราครับเอาจากฝั่งด้านของทีม caster ก่อนเลยฮะ
ครับเจอคนแรกเลยครับซันวอล
ซันวอลครับ
ครับผม
เนี่ยซันวอลเป็นนักพากย์
ครับ
ของงานแล้วจะบอกว่าเป็นนักพากย์รอบชิงด้วยรู้สึกไงบ้างกับรอบชิงในวันนี้ฮะ
โอ้ก็ต้องบอกว่า ผมว่าหลายคนเนี่ยไม่คาดหวังอยากที่จะไปเจอจีนถูกป่ะ
แสดงว่า EG ใช่ไหมเราอะ
ก็ถามหน่อย EG เอาไหวเปล่าไหวป่ะ อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะเอาอีกสุดท้ายแล้วกันวันนี้เนี่ยที่นั่งแทบไม่มีเลย เต็มไปหมดจนล้นมาข้างหน้าฮะรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้สุดยอดอ่ะพลังมวลชนโดต้าชาวไทยที่แบบว่า เยี่ยมมาก ครับผม
ก็เอาเป็นว่าครับตบมือกับซันวอลด้วยครับ ต่อไปฮะเรามาทางฝั่งของ TGPL บ้าง คนนี้เนี่ยขาดไม่ได้แน่ๆฮะนะ บุคคลคนนี้เนี่ยผู้ใหญ่สุดแล้ว
ครับผม
แล้วก็น่าจะ อายุอานามเยอะสุดแล้ว
โอ้
ถ้าคุณได้ไม่ได้ไหมอ่ะขอเสียงปรบมือกับเมอร์เมดนะครับ
เมอร์เมดครับเชิญครับพี่ครับ
เมื่อกี้บอกเป็นคนบอกสคริปต์ว่าให้ทักทายกล้องทุกคนนะ
ครับผม
ดูทางบ้านได้เห็นหน้า
ลืมเอง
ไม่รู้ว่าต้องขึ้นมา
โอเคครับพี่
ครับ
วันนี้ต้องเรียกว่า พี่รู้สึกยังไงบ้างกับเอาแค่คุณดูก่อนที่จะพูดถึงทีมเดี๋ยวทีมเนี่ยว่ากันทีหลังครับเอาว่าอยากจะบอกอะไรถึงท่านผู้ชมทุกท่านรวมถึงที่บ้านด้วย
เอาสั้นๆแล้วกันครับ มันต้องมีวันของ VP บ้างสักวันนะครับ
โอเคครับ
มันต้องมีปีของ VP บ้างครับนะสั้นๆเลยจะได้ให้คนอื่นขึ้นมาต่อเนาะ
โอเคครับขอบคุณพี่เอมากครับครับ ครับกับทางทีม caster ครับขออีกหนึ่งคนครับมาเป็นทางไลฟ์ฟิรี่แล้วกัน
สวัสดีทุกคนครับไลฟ์ฟูรี่ครับ
เดี๋ยวตรงกลางเลยครับไลฟ์ฟูรี่ฮะ
ครับผมว่าไงครับ
คิวผมสัมภาษณ์บ้างไลฟ์ฟูรี่ครับ บอกไว้ก่อนว่าเราที่จริงๆต้องเพิ่งเจอกันนี้งานครั้งแรก
ใช่ครับครับ
ไลฟ์ฟูรี่ฮะรู้สึกไงบ้างที่วันนี้เกมเมอร์ Dota 2มาเยอะขนาดนี้ครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับ ปีที่แล้วผมไปงาน TI Pub Stomp ของ TI4 เหมือนกันนะแล้วปีนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันโตขึ้นก็หวังว่าปีหน้าวงการเราจะโตขึ้นไปอีกนะครับ
ครับอ่ะโอเคปรบมือกับไลฟ์ฟูรี่ครับ ปรบมือกับซับซิไดครับ
ซับซิได มาครับอ้าวเชิญตรงกลางเลยครับเชิญตรงกลางเลยครับท่านพี่ไอครับ รู้สึกยังไงบ้างเอาวันนี้ก่อนคือคนดูเยอะมากอยากจะบอกอะไรครับ
เยอะจนน่ากลัว
เยอะจนน่ากลัวครับผม
นะครับมาแบบนี้ต้องบอกว่าโอ้เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยทีเดียว มาเยอะขนาดนี้นะ
ครับ
แหมปีละครั้ง
ปีละครั้งครับ
ไม่มาไม่ได้นะครับ
ครับอ่ะมีทีมที่เชียร์อยู่ที่อยู่วันนี้ไหม
ก็เมื่อวานผมบอกไปแล้วนะครับ
บอกย้ำอีกสักวันได้ไหม
อยากจะเห็นคนจีนได้แชมป์ TI 2ครั้งติดสักที
เอาตบมือสิครับรออะไร คนต่อไปครับฮีโร่เซอร์
ตัวก่อนก็ได้สวัสดีครับยูโรแซดนะครับ คลิป
เออเอามือหน่อย
เฮ้ยคือ ได้จำได้ขอโทษครับห่างหายไปปีหนึ่งเต็มๆนะฮะก็ปีนี้มามอบความสุขให้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ขาดเหลือประการใดขออภัยมาที่นี่นะครับแต่ก็สัญญาอย่างหนึ่งว่าจะมอบความสุขกับทุกคนเต็มที่ครับ
โอ้โหหล่อมากตบมือเลยครับ แต่ฮีโร่แซดฮะเชิญมามือกับรีเซ็ตครับ
รีเซ็ตครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมาแมนตั้มเลย
ผมบอกแล้วว่าถ้าไม่มีเขาไม่มีผมในวันนี้ฮะ
เอาเลยครับอยากกล่าวอะไรถึงท่านผู้ชมฮะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
ไทยกันสุดๆครับแมนตั้มครับ
แมนแมนครับ
แมนแมนฮะ
เสร็จแล้วฮะไม่ก็ที่เด็กแชมป์ครับที่เด็กแชมป์ครับ
สั้นๆแบบนี้เลย
แบบนี้ฮะโอเคเราจะมือกับรีเซ็ตครับ
ดี caster ครับเอลเวส มาเลย
มีแฟนคลับอยู่ด้านหน้าฮะเอเวอร์เวส เอเวอร์เวสครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลยเขินเลยข้างหน้ากรี๊ดดังมากเอเวอร์เวสครับ วันนี้เนี่ยถามพวกเรา นักพากย์ที่ผ่านมาแล้วเรื่องของรู้สึกบรรยากาศวันนี้ เอาเอเวอร์เวสดีกว่ารู้สึกไงกับบรรยากาศของ TI ในปีนี้ฮะ
โอ้โหผมต้องบอกว่า ดีใจมากเลยนะครับที่ทุกคนมาแล้วก็มาเยอะขนาดนี้
แกล้งเพื่อนนะเนี่ย
ก็ครับสัญญาว่าพวกเราทุกคนนะครับจะทำให้ทุกคนได้สนุกกันอย่างเต็มที่แน่นอนครับผม
เอาปรบมือกับเอเวอร์เวสครับ มาขอเสียงปรบมือกับล็อกลี่
พี่ปอล็อกลีมาแล้วพี่ครับ ล็อกลี เดี๋ยวก่อนไม่มีสะดุดแล้วเหรอพี่
นี่ครับล็อกลี่
เมื่อวานพี่สะดุดเนี่ยวันนี้ไม่มีแล้วเหรอ
เล่นซ้ำมันไม่ฮานะครับ
โอเคครับพี่อ่ะกล่าวความรู้สึกเกี่ยวกับ TI ครั้งนี้หน่อยครับพี่ครับ
รู้สึกดีครับรู้สึกดีอย่างเดียวเลยไม่มีอะไรที่มันไม่ดีครับทุกคนก็คงรู้สึกดีแบบผมใช่ไหมครับ
อ้าวนะฮะครับผม
ไปทางฝั่งนี้บ้างฮะ
ไปต่อครับกับทาง The Dreamcaster ครับไฮโซครีม
อ่ะอันนี้บอกก่อนเลยว่าเป็นนักพากย์น้องใหม่ต้อง
สวัสดีครับ
เอาเวทีไปไหนครับ
บอกว่า ตลกตลกขึ้นมานี่เก่าตลกเลย อันนี้สคิงครับ
ครับ
จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าไฮโซคิงคือเหมือนทุกคนนี้นะฮะ
ครับ
เล่าประวัติคนนิดนึงอาจจะรู้จักส่วนตัวหน่อยยาว
ครับ
คือทุกคนเขาเป็นคนดูคนนี้แหละฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยเอานึงเขาผันตัวเองเอาความรักความชอบมาเป็นทุกวันนี้บอกความรู้สึกจากวันนั้นถึงวันนี้หน่อยฮะ
ต้อง โอ้โหจากวันนั้นนะครับวันนั้นก็เป็นเพียงแค่เด็กตัวเล็กๆนะครับนั่งดูเกม
ครับ
Dota 2 ผ่านทางบอกตรงว่าก็ดู TGPL มาก่อน
ครับ
นะครับผมแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำตรงนี้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นครับใครที่อยากพากย์เกมนะครับหรือว่าอยากอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเริ่มด้วยตัวเองได้นะครับผม
ขอเสียงปรบมือกับโซสกินแล้วก็เดอะดี Caster ครับเปิดโอกาสให้เขาฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับปิงเกิล
พิงเกิลครับ สวัสดีครับพิงเกิลครับ ครับผมโอ้ขอเสียงหน่อยให้พิงเกิลหน่อยฮะ
เกิดไม่รู้จักค่ะ
ได้หมดทั้งคู่เลยนะครับอ่ะความรู้สึกนิดนึงปีนี้ก็ TI ครั้งนี้รู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกคึกคักกระตู้มากๆเลยค่ะเพราะว่าคนเยอะขึ้นมาก
นะครับคือกำลังจะบอกว่ามาทุกปีแหละแต่ปีนี้เยอะที่สุดเลย
ใช่คือดูแบบ มันค่อยๆเติบโตขึ้นจริงๆจากปีแรกๆที่เราร่วมทำกันมา
ครับผมครับออฟดีครับเชิญครับ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งสรุป
อ่ะ
เชิญครับออมดีครับ
ผมเจอออมดีครั้งแรกเนี่ยเท่าไหร่คนไหนไม่รู้แต่ผมรู้ว่าท่าเลแฉกเขาเท่มากขอดูท่าเลแฉกตรงนี้หน่อยฮะ
เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอพี่จริงเหรอ
หนึ่ง สองสาม คิดได้อะท่าเนี้ยอ่ะ ออมดีครับ
ครับผม
เราก็รู้จักกันมาต้องบอกว่าเราก็รู้จักกันเหมือนไฮโซสกินแหละ
ครับผม
แล้วก็ดี Caster เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเวทีให้เปิดให้โอกาสให้น้องๆเนี่ยเขาพัฒนาตัวเองมาเป็นนักพากย์ได้
ใช่ ต้องครับ
บอกความรู้สึกเหมือนไฮโซสกินหน่อยครับว่ากว่าที่เราจะมาเป็นนักพากย์เนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างฮะ
ต้องทำไงก็ได้ครับ
<laughs> ผมชอบเขาตรงนี้แหละ
ครับผมนะก็อีกนิดนึงครับนะผมดีใจมากครับที่เห็น
ครับ
เพื่อนๆใส่เสื้อนาวีมานะครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับนะนาวีอยู่ในใจแต่ไม่ได้อยู่ในเกมนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับออมดีนะครับ
อ้าวออมดี จะบอย สแวกมากคนนี้เชิญครับ
ครับครับ
ครับ
เอาสักนิดนึงฮะบรรยากาศในวันนี้เป็นไงบ้างครับความรู้สึกตัวเองฮะ
โอ้ ผมมองไม่เห็นเลยครับแสงไฟมันแยงตามากเลย
ยังจะมีมุกได้ฮะอ่ะ
โอเคครับ
ครับ
ก็ รู้สึกดีครับมีความสุขครับผมก็ได้มาร่วมงานกับทางทีมงาน The Dream Caster กับ TGPL นะครับ
ครับ ครับ เท่านี้เหรอ
แค่นี้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมให้กับเขานะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆมากๆนะให้กับนุกกี้ฮะ
สวัสดีครับนุกกี้ครับเชิญ
สวัสดีค่ะรอบนะคะ
ครับ เอาเลยฮะรู้สึกยังไงพูดเลยฮะ
ยังไง
เดี๋ยวเรื่องแชมป์เดี๋ยวว่าทีหลังเอาความรู้สึกในใจก่อน
ความรู้สึกในใจอะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะแฟนๆทุกคนนะที่ตามดูนะถึงทำให้มายืนถึงทุกวันนี้นะคะ
ครับขอบคุณนะอ่ะ ตบมือสิครับรออะไรครับพี่ แล้วทีมที่จะเป็นแชมป์ล่ะฮะ ทีมไหนดีครับทีมไหนดีครับ
ยังไงดีล่ะ
ตัดสินใจเราพูดออกไปชัด
เอาแบบวิเคราะห์เลยนะเกมแรกนะคะเป็น
ครับผม
EG เจอกับ LGD นะคะคิดว่า EG จะชนะ
โอ้โห ใจเย็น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 
แล้วถ้าเกิด EG นะสามารถเชือด LGD ได้ EG นะจะเข้าไปเจอ C-Dec ต่อถูกไหม ได้ แล้วต่อไปที่จะเป็นแชมป์นะคิดว่าจะเป็น C-Dec ค่ะ
เป็นแบบนั้นจริงที่ต้องดราม่ามากๆครับอ้าวขอบคุณครับลูกี้ครับขอบคุณมากครับ ซูกิครับเชิญครับ เราต้องแนะนำคนนี้เลยนะครับสวัสดีครับอาลีฟีน เอาไม่ใช่เหรอครับ
เดี๋ยวเขาบอกก่อนว่าปกติไม่ค่อยถนัดครับถ้ามือถือไมค์แล้วไฟส่อง
ครับ ต้องทำยังไงฮะ อ่ะงั้นผมถือไมค์ให้แล้วกันครับอ่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ครับ
เดี๋ยวขอพูดสองเรื่อง
อ่ะครับเรื่องแรกฮะ
ที่แม้โอกาสจะน้อยนิดแต่เขาก็ยังให้มานะครับ
ไมค์จอนิดนึงฮะ
ให้มายืนตรงนี้นะฮะแล้วก็ได้ภาคสำหรับใครที่อยู่เมื่อวานนี้ก็ขอโทษด้วยที่ มลภาวะมันเต็มอยากสมองพวกคุณไปหมดเลยนะครับในสิ่งที่ผมทำออกไป ขอบคุณขอโทษด้วยครับตรงนี้นะอย่างที่สองครับไม่ใช่อาลีฟีนครับผม
ครับน้อยอ้าว ครับ
อ่ะ นายอาร์มครับ
ครับผม
ในฐานะที่นายอาร์มเนี่ยแฟนคลับเยอะมากเลยวันนี้จะมีอะไรกล่าวกับแฟนคลับบ้างครับ
วันนี้นะครับผมรู้สึกเป็นห่วงเพราะว่าคนเยอะนะครับตอนนี้ไม่เป็นไรหรอกครับเกมแรกๆเกมหลังๆเนี่ยพอเวลาคุณเริ่มง่วงแล้วคุณจะเริ่มนอนลงไง ทีนี้พื้นที่อาจจะไม่พอนะครับก็แนะนำว่า
ให้นอนบนเวที
ครับ ไม่ใช่ก็ไม่รู้อ่ะก็เวลานั่งก็เล็งดีๆแล้วกันนะครับ
ขอเสียงมือกับนายอาร์มครับ
ขอบคุณครับ
เอางี้ดีกว่าผมไม่ประกาศชื่อเขาให้ทุกคนประกาศเดี๋ยวพอนับ1 2 3แล้วประกาศชื่อเขานะโอเคนะฮะ1 2 3เอาเสียงปรบมือกับอาลีฟีน
เดี๋ยวใจเย็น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 ขอพวงไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปสิครับ เอาครับเอาเลยเชิญเลยฮะ
ก็ อยากจะเป็นคนสุดท้ายก่อนอื่นนะครับ ในฐานะเป็นคนสุดท้ายที่ขึ้นมาก็ เป็นตัวแทนจากนักพากย์ทั้งสองทีมนะครับว่าไม่ว่าคุณจะมาด้วยนักพากย์คนใดนะครับคุณมาดูคนใดขอบคุณจริงๆครับที่เข้ามาในวันนี้นะครับแล้วก็หวังว่าวันนี้วันสุดท้ายนะฮะมีเสียงแค่ไหนเพื่อแฟนบอยของคุณครับต้องจัดเต็มไหนขอเสียงดังๆเลยดิฮะ ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาขอให้สนุกในคืนนี้ครับ